ข้ามีนามว่าแม่นางพังหัวอาจจะมากินหมาล่าเดือดฟดๆเลย โอ้ควันขึ้น อู้ สู้กับควันพี่น้องสู้ ต่อสู้ไปเลย
ทุกคนเราจะต้มหม่าล่ากันนะทุกคนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวพอบก่อน
ปิ้งพอเรียบร้อยแล้วเราสิมากินหม่าล่าแม่นบ่เครื่องหัวเรามันก็ต้องครบพี่น้อง เป็นแบบไม่ใช้ไฟฟ้าทุกคน มันสิเป็นแบบใดล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อหัวมันสิงวย
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะแกะนะคะ ปึ๊บนะคะ โอ้มันจะเป็นกล่องสิพี่น้อง เขาทาปันเลือด ในนี้ก็จะมีแบบอุ๊ยเปิดมาหอมเลยอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะที่เป็นเส้นแบบมันหนึบใช่ไหมเป็นเส้นแบบหนึบๆอะที่รีวิวอะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงหม่าล่ามั้ง อันนี้เหรอ นี่เป็นเครื่องเขานะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นผงที่แบบว่าเฮ็ดความร้อน อันนี้จะมีนี่นะคะอุ้ยบ่แม่น ผงเฮ็ดความร้อนอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นหยัง อันนี้ใส่เป็นเครื่องเขานะที่ใส่ต้ม บ่แม่นสลับกันก็ฮ้อนนี่เนาะสู เริ่ม ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเริ่มที่นี่ก่อน แกะเส้นก่อนเลยพี่น้อง เส้นนะคะโอ้ ว้าว เส้นนี่ เส้นใสเลยพี่น้องเด้อ จะกินเบิดบ่เบิดล่ะ ตัวมันเบิดละเนาะ ก็ให้มานะ เอาขึ้นไปได้ไหมคือกินบ่หลายดอก อันนี้เหลือไว้ให้กินกับตำบักหุ่งได้ไง มา พวกผัก ก็จะเป็นผักนะพี่น้องเป็นผัก อ๋อเป็นผักเลยค่ะ ตีตากูอีห่า อันนี้เป็นผักเดี๋ยว อ๋ออันนี้เป็นเนื้อพี่น้องอันนี้เป็นเนื้อ ถอยไปถอยที่แปลงร่าง เออ มันควรจะชาลิ้นชาปากมากเลยเนาะทุกคนเนาะ ดมจากพริกแกงเขาเจ้าแล้วเนี่ยมันก็จังแจวบองเลยนะ พริกแกงเขาเจ้านะ อีหลีนะคะแต่ข้าวเหนียวนะคือแจวบองแห้ง คอยบอกเลย แต่ก็แบบผ่านอยู่นะนี่ยังไม่ได้กินนะแต่ก็แบบ คิดว่าผ่านนะ เอา ทิชชู่มาห่อก่อน เติมน้ำนะคะทุกคน เขาใส่เท่าไหร่วะ เอาสำหรับจิบเด้อพี่น้องเอาไปสิมานี่ นี่นะคะ เบิ่งกันก็ค่อยใส่ประมาณเดียวกันน้ำ โอ้ยอันนี้สิฮะ มันสิดูบ่คือจอมยุทธได้กว่า นี่นะคะทุกคนใส่ลงไป เพิ่มจักสองเส้นแล้วมันแซ่บพี่น้องเขาจะเอาเลยเด้มึงจะพร้อมบ่นี่ ปึ้งชนะกูซะเนาะ นี่นะคะพ่อพี่น้องค่ะ มาแล้ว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  มันเดือดฟอกฟอกฟอกแน่แล้ว เราก็จะปิดนะคะทั้งหมด10นาทีถึง15นาทีนะคะ10นาทีถึง15นาทีนะคะทุกคนพอเห็นควันห่วยๆขึ้นนี่นะคะทุกคน10ถึง15นาทีเลยพี่น้อง ตี 3 ตี 3:55เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันนะคะทุกคน ชิงชงลิงชำลิงเชง
โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตี 3:55 แล้วค่ะ ศึกกำลังสงบนะคะทุกคน เราก็จะ เดี๋ยวๆ แป๊บนึงก่อน เขาจะเปิด โอ้ย มันสิเป็น โอ้ย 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 ลวกมืออ้ว โอ้ย หาสั่วหลากมึงเอ้ย โอ้ละป๊าด พี่น้อง อู้ย หมู่เจ้าเห็นควันมันบ่ ป๊าด ควงครึ่งห่วยๆ เลย ลื้อเห็นไหม มา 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 อุ้ย พี่น้อง มันสุกอีหลีเด้ บ่แม่นมันสุกธรรมดาเด้ หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ เห็นบ่ มันสุกอีหลีเด้พี่น้อง มาชิมนะคะทุกคน อร่อยอยู่ ข้อยบ่เคยกินหม่าล่าเลยพี่น้อง เทื่อแรกในชีวิตข้อยเด้นี่ เส้นหนึบนี่คือกันนี่ ข้อยบ่ได้เคยกินนี่เทื่อแรกเลยนี่ ข้อยมักเส้นหนึบแหมพี่น้อง มันแบบดีเนาะ รสสัมผัสมันดีเนาะ เอาหยังมาซิมอีกบัดนี้ อันนี้อิหยังวะ เครื่องที่เขาเจ้าให้มาน่ะ ปลาหมึกมั้ง อุ๊ย น้ำมันกระเด็น อ๋อ โอ๊ย เอา เป่าก่อน มันสิลวกปาก มันสิลวกปากนะ ลวกแล้ว ต้องเป่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่มึงเอ้ย มึงสิเข้าปากกูบ่นี่ อีห่า หม่าล่ามันเป็นรสจั่งซี้ติพี่น้อง เผ็ดจั่งซี้ติหม่าล่า เค็มหน่อยๆ เนาะ หรือข้อยเฮ็ดบ่ถูกสูตรเขาติ แต่ก็แซ่บของเขาเจ้าอยู่ สาหร่าย สาหร่ายกรอบมาก เส้นติดเหล็ก โอเคค่ะพี่น้อง แล้วข้อยจะไปกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย